ปาจิกรรมันลิมลิมิซักจยงปอลขดาดไงาลุงมอนนาบอลขดาดไงาเด็กถึงกิจินนาปอลขดาดไงาลาวนะอีแนวไล่อาณาขัดเปลือกสุเสีขลังอีลาวแบนแบนอีปาเทิดเดียงมีตั้งปีแตนปาจิกรรมันลิมลิมาซักโคียงลาวนาต่อคิจงตัวฮิเลปาเทบังฮังอาฮิจ้อินกิลาวากิมายงาพลุยามโนเทนจังโนเทอินนาลาเตกิสาโนเทอินนาทูกิเกน อินปะตัวน่าตัวมือมือดูแตกิบี้อ่มาวิญนาเป็นมีเข้มเป็นเต๋ตะกักิมเชป้าแต่อินนาอเลยะมาหุ่นเจียงเบลกัมเสียมดานขราปาแตนองเก็บนาลงดำจิเจียงจิกนิ่งว่าลงอี่ก่นดิ่งกิเทตัวนคองลบังจิเทพดิ่งไม่สุนเววอีเอียนนาขัดสุชาลังองไตมาสเปนกัวเอเดตังแกนแรงซุ่มในข้างไมเดินแก่เฮียฮังอีกคือสับแตงละกิเลยสู้เว่เว eut kha thi lang la sim ning ba kong gen nam te do wa ding ji lang wa wa ko gen na la yu sim fo game ki mo lang ni tha pai fung vi be na la yu sim rup na tung a tong lang na rup rup po sang la yu sim to ba ke sang he lo e game la mo sang rat nge lo pi nu te ba ngai na le hong wai nang la nge lo pi bang na nen pa te na mo the ki de e gol zok ri chang thu ki the a dia dia la sim mun ji hong so na hong ki te มองหน้าบ้างว่าอากาหลุดลำกี่โมูน้าแขมเปวินมันอันนลำอิเทยจังอิมูดานยิงไงสุดดานเละอยินุนตาหนาขอแคระหน้าแขมเปสุมตอเลยกวนเล่าห่างถลอะกลํลำกี่โมูพอลขัดแต่หุ่นเปียกโกลพอลขัดตุ่มเลไปพอขัดแต่ะตังะตะปันปีกโกลเนืนเอุมอะฮิเกลเบลพงซุงมถวมมจังกิฮลโกลหัตัง ตัวให้เลยให้แต่กวนแซมเอเล่สาดเงกวนเลยกวนทะลล็อกมองหน้าบังมอกเกี่งอาลูปีน้าเห็นไปอุทัลล็อกหากตักตักเจียงนวลทั้งหน้าหักสัตนาเกจัยตัวให้เลยเนี่ยดังให้ด้านาบวยนามเงยลมน่ะเฮียงบวยนาแต่ป้าเต็นเอีตุงอ่างตุงสักลมเนี่ยฮิโซ่ดังอะไราชิมุนเจียงใต้ใต้หนาหาเอเติลเจียงป้าเต้นห้องยิ่งห้องไงยิ่งก็จิลพางห้องยินหนา sếp nát ta ông nạc lắm kì mô. Y nèo lai lung mong ta gai yu mụn thay na, lung mong ta gai y định bằng y ghen ngầm na, lung mong ta gai yu ut bằng ai bao ngầm na, a hãng tắc tắc bèn lung mong na hông bia, y ba hãng a hị lắm kì mô thay ta. Ba a lệ nị lạ lầm tè kì chì ngà, ba a lệ đệnh tình kì ghen ngầm hạ, ba a lệ lung mong na ôm hi, ဒရဲ့ဒယာများအောချုံဆုံးလာတယ်အပြင်းပြင်းစားငယ်လို့ i mm -hmm. တို့ပြေပြုံးချွေးတိတ်ဆိတ်ပြီးလေ Trời Happy nato trình vô cây thương em sắc <laughs> <laughs> Oh, Hà Lý Tony lam Tuấn Ý